กลับเข้ามานะครับผมยังอยู่กับอาจารย์วีรพันธ์มาลัยพันธ์โอ้โหอาจารย์คนดูรออยู่มากเอาล่ะ <laughs> แผนที่เราก็บกพร่องบางครั้ง
ครับ ครับ
แต่ที่ชัดๆเลยเมื่อไหร่ที่อ้างหนึ่งต่อสองแสนนั่นคือเจตนาไม่บริสุทธิ์ของเพื่อนบ้าน
ครับ ถูกต้องครับถูกต้องครับ
ถูกไหมอ่าทีนี้ต่อเลยครับอาจารย์
เอ่อ ขึ้นหน้าจอต่อเลยนะครับ
อ่า
ก็ปรากฏว่าไอ้ ตัว แนวเทือกเขาพนมดงรักเนี่ยนะครับ
อืม
เทือกเขาจริงๆแล้วมันสลับซับซ้อนมากเลยครับตลอดทั้งแนวแล้วมีตรงที่เห็นเขาพระวิหารเนี่ยเท่านั้นนะฮะที่ปลายแหลมแล้วก็มีสันปันน้ำ ในภาษาชาวบ้านแล้วกันนะฮะคมชัดเจน
อ่า
นอกนั้นแล้วนะจะเห็นว่า อย่างที่ภูมะเขือติดๆกันเนี่ยนะฮะจะเห็นว่าไอ้สูงที่สุดมันอยู่ถอยไปข้างหลังลึกมาอยู่ข้างบนนี้ก็ข้างหน้านี่ก็เป็นเทอร์เลสอยู่ไอ้พื้นที่ที่ต่ำอยู่ข้างหน้าเนี่ยตรงนี้เขมรมันอ้างใช้ เข้ามายึดครองตรงนี้และลักษณะแบบนี้เนี่ยเป็นลักษณะที่มาตรฐานทั่วไปเลยตลอดแนวคือว่าไอ้สูงสุดเนี่ยมันอยู่ข้างหลังห่างไป สามสิบเมตรสี่สิบเมตรจนถึงเป็นร้อยเมตรเป็นถึงเป็นกิโลนะคือจุดที่สูงสุดตาม จี พี เอส นะเพราะฉะนั้นเขมรก็อ้างสิทธิ์ไอ้ตรงข้างหน้าเนี่ยนะครับ
ก็คือถ้าเอาจุดสันปันน้ำสูงสุดมันก็อ้างว่าอันนั้นมันยังไม่สูงสุดอ่า
มันจะถอยไป ครับเพราะฉะนั้นถ้าเรามาดู หลักฐานสำคัญนะครับคือกรรมการชุดนี้วันที่สิบแปดมกราเนี่ยไอ้ตัวประธานฝ่ายฝรั่งเศสคือแบร์นาร์ดเนี่ยบอกว่า พื้นที่ตรงนี้เนี่ยหลักเส้นเขตแดนเนี่ยเดินไปตามเส้นสันปันน้ำซึ่งอยู่ที่หน้าผาเห็นได้ชัดจาก ตีนพนมดงรักและปรากฏว่า อันนี้เป็นหลักก่อนนะแต่นี่มาดูว่านักวิชาการไทยนี่รายการหนึ่งผมครอบมานักวิชาการไทยเองยังสับสนเลยยังไม่รู้ว่าไอ้สันปันน้ำจริงๆมันอยู่ตรงไหนไอ้ฝ่ายไทยบางคนก็บอกว่าเห็นแล้วชัดเจนแต่นี่เรามาดูพื้นที่พื้นฐานทางภูมิศาสตร์นะครับอันนี้จะเห็นว่าทางขวาเนี่ยเป็น ฝั่งเขมรสูงคือฝั่งไทย
อ้าว ขยายเลยขยายเลยอ่ะ
ครับ
อ่ะนั่น
ซูมเข้าไปนะครับ
อ่ะ
ส่วนตรงข้างซ้ายนี่เป็นฝั่งเขมรต่ำ
เขมรล่างอืม
อาจจะมีสันปันน้ำเนี่ยโดยธรรมชาติเนี่ยชัดเจนอยู่ตามที่แบร์นาร์ดเขาพูด
โอ้นี่ก็ชัดมากอ่ะนี่ก็เป็นสันเลยอ่ะเออ
เอาเอาดูต่อไปครับ อันนี้ถ้าดูตามลายเส้นลายน้ำนะจะเห็นว่าน้ำไหลยังไงเนี่ยชัดเจน
ฮะ อ่า
แล้วมาดูตรงนี้เป็นเส้น contour ก็เห็นว่าชัดเจนอีกนั่นแหละ
อ่า
นะครับก็กลับมาดูว่าทางด้านภาษาศาสตร์หรือด้านมนุษยวิทยาท่านศาสตราจารย์อาจารย์ชินอยู่ดีนะฮะเช็คออกมาแล้วพบว่า คนทางเขมรสูงเนี่ยนะกับ เรื่องศิลาจารึกต่างๆเนี่ยมีความสัมพันธ์กันคล้องกัน มหาวิทยาลัยขอนแก่นก็ยังตรวจออกมาว่าประชาชน ในพื้นที่เขมรสูงเขมรต่ำนะฮะฝั่งเขมรต่ำเนี่ยเห็นศิลาจารึกก็ไม่รู้เรื่องเลยอ่านไม่ออกอะไรเลยแต่ฝั่งเขมรสูงฝั่งไทยเนี่ยเห็นแล้วยังกระท่อนกระแท่งรู้เรื่องบ้าง
คือ
มีความสัมพันธ์กัน
คือเอาง่ายๆนะสันปันน้ำ
ครับ
นะ เอ่อพื้นที่ contour คือระดับความสูงต่ำของพื้นที่
ประชาชน ครับ
นะครับเอ่อประวัติศาสตร์
ครับ
ขนบธรรมเนียมประเพณี
ครับ
มันฟ้องชัดว่าเขาพระวิหารคือของไทย
ของไทยครับแล้วก็ต้องเอาเส้นขอบหน้าผาเนี่ยตามที่เบอร์นาร์ดเองเนี่ยเขาพูดถึงเป็นเป็นเส้น ขอบ เส้นเรียกว่า เขตแดนของประเทศทั้งสองแต่นี่เรามาดูคำว่าสันปันน้ำผ่านไปเร็วๆแล้วกันครับมันมีหลาย criteria ที่สำคัญเนี่ยอย่างถ้าหากว่าเราดูตามนี้เนี่ยจะเห็นว่าสันปันน้ำเนี่ยมันเกิดได้ถึงห้ากรณีห้ากรณีเนี่ยมันพอมาใช้ซับซ้อนกันแล้วมันจะยกกำลังเป็นห้ายกกำลังห้าก็จะกลายเป็น สามพัน กว่ากรณีขึ้นมาอันนี้ความยุ่งยากอันนี้มันจะเห็นว่าเอาคำว่าสันปันน้ำในทางวิทยาศาสตร์ปัจจุบันมาใช้ไม่ได้เพราะนั้นคำว่าสันปันน้ำนี้ต้องเอาคำว่าสันปันน้ำตามเจตนารมณ์ของคู่สัญญาไทยฝรั่งเศส
หนึ่งเก้าศูนย์เจ็ด
ถูกต้องที่สุดเลยต้องใช้อันนั้นแล้วก็ปรากฏว่าเอามาใช้จริงๆเอาเรามาดูอันนี้ต่อไปครับแผนที่นี้จะมีว่าเป็นสันปันน้ำเป็นร่องน้ำเป็นเส้นตรงนะครับแล้วก็ปรากฏว่าเวลาใช้งานจริงเนี่ยทางขวาเนี่ยนะครับคือบริเวณที่แบร์นาร์ดบอกว่าไม่ต้องมี
อ่า ไม่ต้องปักหลักเขต
ไม่ต้องปักหลักเขตก็ยังได้แล้วก็ไม่ปักหลักเขตทั้งสองฝ่ายจริงๆนะครับก็ ปักเฉพาะส่วนที่อยู่ตั้งแต่ หลักที่หนึ่งไปจนถึงชายฝั่งทะเลแต่ปรากฏว่าไอ้ตรงบอกว่าไม่ปักหลักเขตเนี่ยรัชกาลที่ห้าไม่ไว้ใจกลัวจะมีตุกติกท่านให้เจ้าหน้าที่สันนิษฐานตอนต่อมาคือพญาศรีสถานเทพซึ่งเป็นผู้ข้าหลวงที่ไปเจรจาแลกเมืองจันทบุรีตราดคืนไปปักหลักไว้ตลอดแนวเลยนี่เป็นหลักฐานที่ผมได้ไว้หมดทั้งหมดเลยว่ามีประชาชนพบเห็นเนี่ยเยอะแยะมากเลยในบริเวณนี้มีหลักจริงๆรัชกาลที่ห้าไปปักเอาไว้
คือไม่ไว้ใจคนพวกนี้ตั้งแต่โบราณแล้วอืม
ถูกต้องครับ ครับ นี่ทางพวกฝ่ายวิชาการทางฝั่งเราเนี่ยนะนี่เป็นการประชุมที่บ้านพระอาทิตย์เราตกลงกันนะครับว่า ให้ ใช้สันปันน้ำเนี่ยหมายถึงเจตนารมณ์ของคู่สัญญาสยามอินโดจีนของฝรั่งเศสคือสันเขาขอบหน้าผาที่เห็นชัดและแยกประชาชนออกเป็นฝั่งเขมรสูงคือที่ราบสูงโคราชกับฝั่งเขมรต่ำคือที่ราบ ลุ่มชายฝั่งทะเลสาบเขมรมิใช่สันปันน้ำตาม จี พี เอส อย่างในปัจจุบันอันนี้เรื่องเป็นนี้เรื่องสำคัญที่สุดก็อยู่ตรงนี้แหละครับ
อ่า ครับ
ตอนนี้ต่อมาถ้าหากว่าถามว่า เราจะทำยังไงกันต่อไป เกี่ยวกับเรื่องที่มัน อลหม่านกันอยู่ตรงนี้นะครับผมมีข้อแนะนำแล้วก็ทำไปแล้วคือว่า ผมมีหนังสือถึงท่านแม่ทัพภาคสองขอให้ปิดถนนที่เป็นทางขึ้นเขาพระวิหารซึ่งเป็นถนนที่อยู่ในฝั่งไทยชัดเจนเลยแต่ตรงพื้นที่เขาขึ้นเขาพระวิหารเนี่ยนะอันนี้ถ้าทางสะดวกก็เป็นประตูเหล็กผ่านห้วยตานีแต่ถ้าหากว่าดูตามแผนที่ชัดเจนซูมเข้าไปใกล้ๆนะครับจะเห็นว่าทางนี้นี่เป็นฝั่งเขมรฝั่งเขมรต่ำพอมาถึงตรงนี้เป็นเขตแดนพอจะขึ้นเขานี่ต้องอ้อมเข้ามาในฝั่งไทยครับแล้วก็ขึ้นมาซึ่งจะเป็นที่วัดแก้ว ถนนส่วนนี้นี่อยู่ในฝั่งไทยตลอดเลยเขมรทำถนนลุกล้ำ อธิปไตยของไทยแล้วอภิสิทธิ์ก็ทักท้วงทักท้วงเขมรมันก็ไม่ฟังว่าทำจนสำเร็จ
อาจารย์โทษนะ
ครับ
ที่อาจารย์ทำจดหมายไปให้ท่านแม่ทัพภาคสอง
ไปถนนส่วนนี้
อาจารย์ลากเอา cursor ลากหน่อยได้ไหมครับคือตรงไหน
อันนี้ครับชัดเจนเลยครับ
สีฟ้าใช่ไหม
ใช่ครับ
อ่าเรามีสิทธิ์ปิดไหม
เพราะเป็นพื้นที่ในประเทศไทยชัดเจน
เรามีสิทธิ์ปิดไหม
ควรเป็นถนนของไทยที่ควรจะปิดเป็นอย่างยิ่งเลยครับ
คือเองเอาปราสาทไปแต่เองไม่ได้ทางขึ้น
เพราะว่าแล้วคนที่อยู่ในปราสาทมันต้องกินลมไม่มีข้าวไม่มีน้ำกินครับมันจะอยู่ยังไงครับ
ให้เป็นไอ้นั่นไงหนุมานยืนหาวเป็นดาวเป็นเดือนไป
ถูกต้อง ถูกต้องแล้วครับตอนนี้ต้องมาต่อรองกับเราว่าจะเอายังไงกันต่อกับพื้นที่นี้
เออ เอาอย่างนี้ผมถามต่อเลยได้ไหมเอาเฉพาะตรงนี้ก่อนนะ
เอาเลยครับ
ตอนนี้เขาพูดกันว่าเฮ้ย เองพาเราไปศาลโลกตอนนั้นเราก็ไร้เดียงสาวันนี้ทวงคืนได้ไหมเอาคืนเลยทั้งปราสาทได้ไหม
ยิ่งกว่าได้ครับนาทีนี้เราควรจะเอาคืนแล้วเพราะด้วยเหตุผลหลายๆอย่างซึ่งผมมีความพร้อมในทางหลักฐานทางวิชาการทั้งหมดทุกด้านไม่ว่าจะเป็น ประเด็นอะไรก็ตามถ้าถามมาผมจะตอบได้หมดทุกประเด็นเวลานี้นะครับที่ว่าเราจะต้องเอาเขาพระวิหารคืนไปเป็นของไทย
แต่มันมีคำพูดอย่างนี้อาจารย์ ก็ตัดสินไปแล้วศาลโลกตัดสินไปแล้วมันรื้อฟื้นไม่ได้แล้วมันจบไปแล้ว
ไม่เป็นไรครับศาลโลกตัดสินไปนั้นคำตัดสินของศาลโลกไม่มีผลบังคับใช้กับประเทศใดแล้วก็ไม่มีการบังคับคดีในประเทศใดในโลกด้วยอันนี้ข้อที่หนึ่งข้อที่สองอย่าลืมครับประเทศไทยมีรัฐธรรมนูญทุกฉบับตรงกันว่า พระราชอาณาจักรไทยแบ่งแยกมิได้รัฐบาลไทยทุกรัฐบาลไทยพอถึงโดนศาลโลกตัดสินมาทำเป็นเงียบเฉยนะครับไม่มีใครกล้าทำเอกสารยกมอบพื้นที่ให้เขมรถ้าใครทำคนนั้นคอขาด
อาจารย์มันมีคำว่าศาลโลกบ่อยแล้วนะ
ครับ
เอาเอาไหนไหนถามแล้วก็ถามเลยนะ
เอาเลย
เขมรติดใจอะไรนักศาลโลกเป็นกิ๊กกันเหรอทำไมต้องลากไปเป็นเรื่องศาลโลกทุกที
อ๋อต้องติด ต้องติดใจต้องติดใจประเดี๋ยวดูต่อไปจะจะจะพบหลักฐานที่เขมรมันติดใจยังไงครับมีมีครับ
อ่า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 เชิญเชิญอาจารย์
อันนี้เราเราคุยทางนี้เรื่องเรื่องนี้กันต่ออันนี้ผม ได้รับความกรุณาจากท่านประธานกรรมาธิการทหารวุฒิสภาจะติดตามเรื่องหนังสือที่ผมยื่นถึงท่านแม่ทัพภาคสอง
ท่านบุญสินพาดกลางอะนะอ่า
ขอ ขอให้ปิดถนนครับท่านจะติดตามเรื่องให้เรารอฟังต่อไปนะครับแต่นี่ต่อมาเรื่องไอ้กฎหมายปิดปากที่เราแพ้คดีเขา นะที่เราแพ้คดีในกฎหมายปิดปากนี่ลองดูนะครับมันสภาพมันอยู่ในสภาพที่เรา มันจำเป็นนะครับเราเราดิ้นรนไม่ได้แล้วก็กฎของ เรื่องที่พูดถึงนี่นะครับคือบอกว่า เราไม่พูดเมื่ออยู่ในฐานะที่จะพูดแต่นี่ผมถามย้อนกลับไปใหม่ว่าใครเป็นคน มีสิทธิ์ที่จะตัดสินใจว่าจะพูดหรือไม่พูดเมื่อไหร่ ถูกไหมครับเพราะว่าไอ้คนที่อยู่ในสถานะที่ถูกบีบบังคับถูกปืนจี้หัวถูกเป็นผู้หญิงถูกผู้ชายมันข่มขืนอยู่มันไม่อยู่ในฐานะที่จะพูดนะครับเพราะฉะนั้นตอนนั้นมันพูดไม่ได้แต่คนไทยนี่พูดครับที่พูดก็คือตอนสงครามโลกครั้งที่สองจะเห็นว่าเรายกทัพไปตีรบกับฝรั่งเศสได้พื้นที่คืนมาสร้างอนุสาวรีย์ชัยสมรภูมิไว้เป็นหลักฐานไงครับอันนี้คือเราพูดแล้วชัดเจนที่สุดว่าเราพูดเมื่อเรามีโอกาสจะพูดเพราะฉะนั้นไอ้คำตัดสินศาลโลกนั้น ในทางความถูกต้องความชอบธรรมแล้วจะเห็นว่าเราทำในสิ่งที่ถูกต้องแล้วไอ้ศาลโลกเนี่ยมันตัดสินในสิ่งที่เฮงซวยและไม่เข้าท่าเลยครับ
อืม
ครับอันนี้ก็มาดูไอ้ไอ้พวกเขมรจะขึ้นมาเขาพระวิหารต้องขึ้นทางช่องบันไดหักแม้กระทั่งไอ้สีหนุตอนที่จะชนะคดีก็ต้องไต่กระไดลิงนี้ขึ้นมา ส่วนของไทยเนี่ยแพ้คดีนะยกธงลงไปนี่ไม่ยอมลดธงลงนะตั้งตั้งไปเลยไปตั้งที่ผาหมออีแดงแล้วก็ยังมีว่า นักปราชญ์ของไทยท่านหนึ่งคืออาจารย์กองแก้ววิรประจักษ์เป็นนักอ่านภาษาเขมรไปลอกจารึกที่เขมรออกมาแล้วเนี่ยนะครับปรากฏศิลาจารึกเนี่ยบอกว่าที่เขาพระวิหารกับที่ปราสาทกำแพงใหญ่เนี่ยปกครองโดยคนคนเดียวกัน ความหมายคือยังไงครับเหมือนกับพระนครฝั่งพระนครกับฝั่งธนบุรีถ้าปกครองโดยคนคนเดียวกันมันก็คือเป็นอาณาจักรเดียวกัน
ก็แผ่นดินเดียวกันนะ
จะแปลเป็นอย่างนี้นี่อันนี้เป็นตัวอย่างว่าปราสาทกำแพงใหญ่กับเขาพระวิหารนั่นคืออาณาจักรเดียวกันมาตั้งแต่สมัยที่สร้างเขาพระวิหาร
ฮะ อืม
ชัดเจนที่สุดเลยอันนี้เป็นเป็นอีกข้อหนึ่งที่มีจารึกรองรับเลยครับ
ครับ อืมอ่ะโอ้โหคุณผู้ชมนี่วันนี้เอากันแบบเนื้อเนื้อเน้นๆเลยนะอาจารย์อ่า
ครับ
ทีนี้เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวมีต่อเพราะฉะนั้นเอาตรงนี้ก่อนว่า วันนั้นน่ะเราอะถูกเองเอาปืนจ่อหัว
ถูกต้องครับ
เราอะพูดตรงๆอยากพูดเว้ยไม่ใช่ไม่อยากพูด
ครับ ครับ
แต่มึงสั่งว่าห้ามพูดถ้าพูดยิงมึงใช่ไหม
พูดไม่ได้ครับ ปืนมันจ้องหัวอยู่ใช่ครับถูก
อ่า แล้วเองก็ดันบอกว่าอ๋อเองไม่พูดนี่ไงหลักกฎหมายปิดปาก
ใช่ครับ
เดี๋ยววันหลังกลับไปเอาปืนไปจ่อเองบ้างอย่างนี้สมมติสมมติตามนี้นะไม่ได้หมายความจะเอาปืนไปจ่อเขา
ครับ มันจะว่าปืนมันเบนออกจากหัวเราแล้วเราสู้มันแล้วปัดปืนออกไปแล้วเราสู้มันตอนสงครามโลกครั้งที่สองครับ
เออ เออพอเราพูดเราก็บอกว่าเฮ้ยเราอะไปตีดินแดนกลับมาได้ว่ะ
ถูกต้องครับ
ทำไมเองไม่พูดมั่งวะอะไรอย่างนี้ใช่ไหม
อันนี้ต้องพูดแล้วครับครับ
อ่ะทีนี้เอาล่ะเรื่องเขาพระวิหารอาจารย์บอกแล้วว่า
ครับ
สู้ได้สู้ตลอดสู้เราต้องไปสู้ที่ไหนอาจารย์
ครับ สู้ที่ประชาชนคนไทยก่อนครับ ประชาชนชาวไทยที่ทั้งประเทศต้องรับรู้ข้อเท็จจริงพวกนี้แล้วต้องยืนยันพร้อมกันว่าเขาพระวิหารเป็นของไทย เขตแดนไทยนี่ต้องอยู่ที่ สันเขาขอบหน้าผาตามสนธิสัญญาอันนี้เป็นเรื่องใหญ่ที่สุดที่คนไทยจะต้องรับรู้ต่อไป
อ่ะ คือเราต้องห้ามแตกสามัคคีกัน
ถูกต้องครับ
แต่ตอนนี้ที่หนักกว่านั้นอ่าเราเราเห็นนะไม่ได้เอาของเก่ามาคือถึงแม้จะผ่าน สองสาม เดือนก็เหอะตอนนี้ ไม่เอาและแค่เขาพระวิหารจะเอาตาเมือนทมตาเมือนโต๊ะจะเอานู่นจะเอานี่
ครับ
แล้วก็บอกว่าเฮ้ยทั้งหมดมาคุยกันตาม เอ็ม โอ ยู สองห้าสี่สามคนไทยถามบอกว่า เอ็ม โอ ยู สองห้าสี่สามเนี่ยเลิกได้ไหม
<laughs> เดี๋ยวไปคุยกันต่อตรงนั้นมีหลักฐานชัดเจนแล้วครับแต่นี้ไอ้ที่น่าจะคุยกันก่อนหน้านี้นะฮะคือว่าไอ้ที่เราแพ้คดีศาลโลกเนี่ยนะฮะ
อ่า
ปรากฏว่าเราแพ้สองครั้งนะฮะนี่คือครั้งที่สองที่มีการฟ้องศาลโลกพอฟ้องคดีเนี่ยนะครับฝ่ายไทย ศาลโลกยังไม่ทันทำอะไรเลยครับถอนทหารจากบนเขาพระวิหารลงมาหมดเลยขอภาพ
อ๋อในตอนนั้นใช่ไหมในตอนนั้นใช่ไหมอ่าอ่าอ่า
ในการฟ้องครั้งที่สองครับ
อ่านี่
จะเห็นว่าภาพนี้เรามีทหารมีบังเกอร์อยู่บนเขาพระวิหารเราถอนกำลังของเราลงมาหมดเลยเพื่ออะไรครับปรากฏว่าเราประท้วงกันทุกแห่งเลยนะครับเรื่องการถอนทหารนี่ไอ้เรื่องธงที่อยู่บนเขาพระวิหารมันแสดงการปกครองใช่ไหมครับปรากฏว่าฝรั่งเศสมันถือเรื่องนี้มากเลยมันเคยเชิญกรมดำรงไปแล้วก็ถ่ายรูปที่มีธงแล้วบอกว่าอันนี้พื้นที่ตรงนี้คือเป็นพื้นที่ของฝรั่งเศสแล้วเขมรปัจจุบันก็ทำอย่างนี้บนเขาพระวิหารเห็นว่ามีธงของเขมรนะปักคู่กับคู่กับพวกธงของ ยู เอ็น อยู่นะครับเราก็เห็นว่าเราต้องไปปักธงของเราตอนที่ศาลโลกยังไม่ได้ตัดสินคดีผมก็ยกกองไปกับท่านพลเอกปรีชาเอี่ยมสุพรรณซึ่งเป็นนักรบที่มีชั่วโมงรบสูงที่สุดในประเทศไทยปรากฏว่าไปแล้วเนี่ยพาไปทุกด่านเลยใครขวางไม่ได้เพราะว่าถ้าขวางนั่นจะกลายเป็นกบฏทางฝ่ายเรากลายเป็นฝ่ายถูกนะก็เลยทหารมาสมยอมขอยกธงเอาไปตั้งเองแต่ปรากฏว่าเอาธงไม่ทราบว่าโทษนะไปยัดซ่วมที่ไหน ธงนั้นไม่เคยได้ไปติดตั้งอย่างที่เราต้องการเพราะฉะนั้นถ้าหากว่า ท่านผู้ชมเป็น เป็นคนของศาลโลกมาตรวจพื้นที่ก็จะเห็นว่าพื้นที่บนเขาวิหารจะเป็นอย่างในรูปเนี่ยครับคือว่ามีธงของเขมรอยู่ฝ่ายเดียวแล้วก็มีแต่คนเขมรอยู่ไม่มีธงไทยแล้วบนพื้นที่บนนี้ศาลโลกเขาก็จำเป็นต้องตัดสินให้เขมรเป็นฝ่ายชนะคดีนี่แหละครับคือคนไทยทำกับคนไทยแล้วเราพยายามสู้กันมาแล้วสู้ไม่สำเร็จครับ
ฮะอ่ะนั่นแหละอาจารย์ก็ถึงบอกไงว่าที่ผ่านมา เราเองซะอีกที่ไปหลวมให้เขา
ถูกต้องครับ
ถูกไหมแล้วพอมาวันเนี้ยประวัติศาสตร์กำลังจะซ้ำรอยไหมอาจารย์ถามจริงๆ
ไม่ใช่ครับ เออคือว่าการต่อสู้เราทุกวันนี้นะฮะที่บริเวณตาตาด ตาตาเมืองทมตาควายอะไรเนี่ยนะฮะถ้าเราสู้ดีเราเสมอตัวเท่านั้นกับถ้าพลาดเราเสีย
เฮ้ย
ฮะถ้าพลาดก็เขมรก็ได้ไป
มีแต่เจ๊งกับเจ้าแค่นั้นเองเหรอ
ไม่แต่เจ๊งก็จะแต่ที่เขาพระวิหารถ้าเราสู้นะฮะเรามีแต่
เจี๊ยกับเจ้า
ได้กลับเสมอตัว
อ่าเพราะว่าเราเสียไปแล้ว
ครับ มีอีกจุดหนึ่งที่จะต้องพูดกันยาวต่อไปคือที่เกาะกูดแล้วที่หลักเขตเจ็ดสิบสามอันนี้เป็นเรื่องสำคัญมากเลยคือถ้าเราพูดเรื่องนี้นะเราก็จะมีแต่เสมอตัวกลับได้ครับและ
อาจารย์
ได้พื้นที่ตรงนี้นี่จะเป็นพื้นที่เกือบสองกิโลเมตรกับพื้นที่ในน่านน้ำนี้อีกมากมายมหาศาลตามสนธิสัญญาทุกอย่างเรามีหลักฐานครบถ้วน
สิบห้านาทีสุดท้ายขอ เอ็ม โอ ยู สองห้าสี่สาม
ได้ครับ
กับ สี่สี่ ได้ไหมที่พูดเนี้ย
พร้อมครับ
เอา พักกันสักครู่คุณผู้ชมอย่าไปไหนนะปกติพอหลังอยู่ดีกินดีมักจะมาไม่ครบเท่าเดิมตอนนี้ขออย่าไปไหนนะเดี๋ยวมาไปอยู่ดีกินดีเจอกับโปรโมชั่นพิเศษกัน
เนื่องจากตอนนี้ท่านประธานเกิดอุบัติเหตุทำให้ความจำเสื่อม ผมในฐานะรองประธานบริษัท จะดำรงตำแหน่งแทนนับตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไปครับ เมื่อไหร่จะตายสักทีวะมึง ทุกสิ่งทุกอย่างของมึงจะได้เป็นของกู